สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้อีกมื้อนึงค่ะสองตายายมารับจ้าง ซ่อมหัวดูดน้ำให้เถ้าแก่สวนข้างกันค่ะพี่น้อง ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่มารับจ้าง กับพ่อได้ใส่ค่ะพี่น้องตามภาษาสองตายายคนทำสวนค่ะจึงได้ก็ฝากเป็นกำลังใจกับสองตายาย ในการทำคลิปด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาติดตั้ง มอเตอร์น้ำหรือซ่อมหัวดูดน้ำใหม่ให้เถ้าแก่ข้าง สวนเราเองค่ะเถ้าแก่จังอยู่อำเภอนาสารค่ะพี่น้องเพิ่นมีสวนเงาะอยู่นี่ประมาณ ห้าสิบกว่าไร่ค่ะพี่น้องฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กับสองตายายด้วยนะ คนสวนนี่ต้องขยันเนาะ
ไม่ ไม่ขยันมันงานไม่เสร็จสิ
สวนนั้นก็ทำสองคนสวนนี้ก็สองคน <laughs> สองตายายทั้งนั้น
ลูกหลาน
บางคนบอกว่าไม่มีลูกพอแก่ไปทำไง
ลูกหลานหายหมด
ว่าบอกถามพวกหนูนะ ก็เลยบอกว่าเอ้าดูบ้านนั้นสิมีลูกตั้งห้าคนไม่เห็นลูกมาช่วยเลยทำอยู่สองคนเหมือนเดิม
นี่เขาทำอาชีพของเขา
เขาก็ต่างแยกย้ายกันไป ทำมาหากินเขาแล้วเนาะ ไม่ว่าที่ไหนไม่ว่าอีสานไม่ว่าใต้ เป็นแบบเหมือนงี้ทุกคนแหละ ผลผลสุดท้ายก็เหลือแค่พ่อแม่อยู่ด้วยกันสองคน
อันนี้จิ้มดินแค่นี้นะคะ
นะ
ที่ดินอยู่ข้างในอ่ะ
โคลน
เออมันเอียง
ตอนน้ำขึ้นตอนน้ำพัดมามันจมอยู่เลย เพราะว่าตอน
เออนั่นที่เอาที่เอาไม้ไผ่นะเอารองมันเพราะอะไรไม่ให้มันถ้าไม่ให้มันติด
รอบนี้น้ำมันขึ้นมาถึงนี่ไหมพี่ใหม่
น้ำโคลน
ไม่ถึงนึกว่าถึงที่รอยนะที่รอยขยะติดนะ
อ๋อ อ๋อ
ถ้าถ้าไม่เอาไอ้ไม้รองนั้นมันจมไปในดินเลยเมื่อก่อนจมไปใน
อ๋อจมโคลนไปเลย
เออจมในโคลนโคลนหนกเลย
มันต้องรองเลย รองให้มันลอย ให้มันอยู่เหนือดินนิดนึง
ของเรามันใช้หัวดูดแบบ
ก็ให้อยู่อยู่เหนือดิน
ดูดขึ้นมาอย่างนี้เลยไม่
เหนือดินประมาณเนี้ย
ไม่ใช่ดูดเหมือนของ
เออเออ
ยังไงพอเออพอดินโคลนมามันก็ลอยอีก
พี่นะ
เออแต่ว่านี่ต้องเผื่อหน่อยเพราะเดี๋ยวมันจะมันหนักมันจมอีกเนี่ยเราเพิ่งจะทำ ขึ้นสูงนิดหนึ่งก็ได้เดี๋ยววันหน้าก็เอาลงอีก
ต้องหาไม้ใหม่มาเลย
สักขนาดนี้นี่ สักขนาดนี้
อ๋อ
เหนือโคนสักขนาดนี้
ได้แล้วมั้งใช่ไหม
เอาไม้ไผ่นั่นรองใช่ไหม
เออไม้ไผ่เดิมเลย
เออ
เดี๋ยวจะไปวางอย่างนั้น ไม่
ไม้ไผ่ก็
ระวังไม้นะพี่นั่น
ยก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 ข้ามก่อนยกข้ามก่อนเดี๋ยวยกไม่ไหว อ่าเพลงยกหน่อย
ดูมันห่างจาก
โอเคไม่หลุดพอดีแล้ว
อ่า
ระหว่างพอดีกลางพอดีเลยได้แล้ว
อยู่สูงจากพื้นเท่าไหร่ได้ ศอกลงได้ไหม
มันก็สุดได้แค่นี้แหละเพราะมันลงมาไม่ได้แล้วไง
อ่า เออ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ห่างห่างห่างประมาณเนี้ย
เออได้ได้ได้
เดี๋ยวไปหมาค่อยปล่อยไว้วันน้ำแห้ง
เออเออเออ
ใช่ไหม
เออ
น้ำแห้งก็ปล่อยลงไปอีก
เออตอนนี้ดึงไปนู้น
ได้แล้ว
น้ำเพียงข้อแค่คอไหม
โอ้ยเข้าหัวเลย
ท่วมหัว
เหรอ
มิดเลยมิด
ยืนไม่ถึง
แล้ว แล้วคุณอยู่ยังไงอ่ะ
จมว่ายน้ำลอยดิ
เอา
ผมลงไม่ได้ผม
มันยืนไม่ได้มันขนาดนี้
เออ ได้
มือเลยอ่ะ
เออ
อ่า
ผมลงไม่ได้
ไม่ธรรมดาเลยอ่ะ
ว่ายน้ำไม่เป็น
เออว่ายน้ำไม่เป็นทำไม่ได้
ได้แล้วได้แล้ว ถ้าน้ำแห้งก็ปล่อยลงไปอีก
เออ
แต่ว่ามันปล่อยได้แค่สุด
แต่ดำแกว่ายน้ำเก่งแหละ แกดำน้ำดำปลาทุก
โอ้ยแถวนี้ผมมาดำน้ำอยู่ดูตั้งแต่
ประจำ
เออ
หนุ่มๆนี้
อ่าเดี๋ยวดำเชือกดึงบันไดขึ้นเลย ขอรับวันนี้
เดี๋ยวนี้จมโคลนเลย
เออ
บันไดเก็บลองกอง ไหนว่าคุณจะว่ายน้ำไง
ว่ายน้ำสวัสดีครับน้ำ ว่ายน้ำอย่างเงี้ย
ต้องให้ตึงไหมทีนี้ได้แล้วมั้ง
ง่ายนะว่ายน้ำว่ายน้ำ
ได้แล้ว
ผู้ใหญ่ผมไม่ว่ายแล้ว ฮะ
ไม่เอาเดี๋ยวคุณ
ฮะ
คุณว่าย
ว่ายได้
เหรอ
ว่ายได้
เออทำเสร็จแล้วก็ว่ายน้ำ
เฮ้ย
<laughs> ว่ายไปนู่นแล้ว อย่าไปอมสิน้ำ ใส่พังแล้ว มันพังแล้ว ขึ้นไม่ได้ <laughs> ขึ้นไม่รอด
ลากมันไว้ให้ริม ถังเด็กอ่ะ
ฮะ
มันผุแล้ว เขาไปดักอะไรอ่ะ
นี่เขาเรียกมองใช่ไหม
ไม่
อ๋อเรียกอะไร
รอบ
อ๋อลอก
เออเขาเรียกรอบ
ลอกลงไปจน
คุณถือไว้เครื่องนี้เทออกนี้ คุณถือไง
ใต้เรียกไซเหรอ นี่เขาเรียกรอบ
ทิ้งแล้วมันมันฟังนะ
เออจะเอามาทำไมเรา นู่น ระวังหนามมายลาบด่ะ